ไม่ติดรถ ไม่ติดรถเจ็ดสิบเจ็ด แปดสิบ แปดสิบสาม แปดสิบหก แปดสิบเจ็ด แปดสิบแปด แปดสิบเก้า เก้าสิบ เก้าสิบเอ็ดไหม เก้าสิบเอ็ด พอแล้วครับ โอ้โห ใครบอก scooter ช้าไม่ใช่นะครับ โอ้ ตามไม่ทันจริงๆ Dualtron X เร็วมาก <laughs> ตามไม่ทันจ้า นี่ได้ยินแต่ไหม <laughs> มีแต่ด้วยครับ ขอบอก โอ้เจ็บปวดมาก โอ้สุดจริงๆครับ <laughs> ชอบครับ นี่ครับน้ำครับ ไม่มีบางโคลนนี่จบนะ ขอบอก โอ้โห ดีดจ้ะ <laughs> Dualtron X ดีดใส่หน้าครับ <laughs> ไปนู่นแล้ว แรงจริงครับ สุดยอดครับ โอ้ยจำเนินโอ้ยโอ้โหไม่เห็น แต่ขอบอกไม่มีอาการ สะบัดนะ ถือว่าได้ลองสมรรถภาพของตัวเครื่องครับ ไม่มีสะบัดเลย แต่ว่าเกร็งข้อมือนิดนึงนะ โอ้โหใช้ได้ใช้ได้ครับ สุดจริงสุดจริง เจ๋งมาก ขอบคุณครับ สำหรับตัว Duatron X นะครับ หน้าตาก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ขออภัยนะพอดีแบบว่ารีบๆถ่ายรูปนะก็ ข้างหลังฉากอาจจะดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ขออภัยคุณแบงค์ด้วยแล้วกัน ก็ให้ดูรูปครับ องค์ประกอบโดยรวมของ Duatron X นะครับ ก็ บอกเลยบึกบึนมากๆนะครับ แล้วก็ ดูถึงความแข็งแรงนี่ต้องบอกเลยว่าสมราคามากๆนะ สังเกตดูเอาแล้วกันเนี่ย ตั้งแต่ชุดไฟที่อยู่ด้านข้างมีสวิตช์เปิดปิดนะครับ ตรงนี้เห็นไหม เวลาเราวิ่งกลางคืนก็จะเห็น แสงไฟตรงนี้ด้วยนะ แล้วก็ตรงคอเนี่ยจริงๆก็เป็นที่อยู่ของตัวแบตเตอรี่ด้วยอีกส่วนหนึ่งผมจำไม่ได้ว่า เจ็ด แอมป์หรือว่า แปด แอมป์นะครับที่คุณแบงค์แจ้งมา เพราะว่าตัวแบตเตอรี่ชุดนี้เอาไว้ใช้สำหรับเลี้ยงพวก เหมือนเป็นพวกชุด controller นะครับ กับพวกไมค์อะไรที่ทำงานอยู่ตรงนี้นะครับ พวกชุดไฟส่องสว่างประมาณนั้น นะครับ แยกกันออกจากตัวแบตเตอรี่ที่อยู่ด้านล่างของตัวเครื่องนะครับ เพราะว่าตัวนี้ชุดแบตเตอรี่ที่อยู่ด้านล่างจะเป็นชุดที่ใช้สำหรับขับเคลื่อนตัวมอเตอร์ที่เป็น high torque สองตัวนี้นะครับ ก็ประมาณนั้น แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ ถ้าดูจะเห็นว่ามีไฟหน้าที่แบบสว่างมากๆ อย่างที่ผมบอกแหละสว่างส่องยันดาวอังคารเนี่ย มันสว่างจริงๆครับ แต่เห็นบอกว่าถ้าเปิดนานๆก็มันก็ร้อนอยู่พอสมควรแน่นอนครับ ความสว่างมากๆ มันแลกมาด้วยความร้อนต่อให้เป็น แอล อี ดี ก็เถอะ มัน มันจะต้องมีตัว driver ในการ ในการขับตัว แอล อี ดี เพราะฉะนั้นตัว driver ตัวนั้นแหละที่มันจะร้อนนะครับ ประมาณนั้น ถ้าสังเกตดูดีๆ ตรงนี้จะมี ตัวที่ชาร์จ ยู เอส บี ด้วย สังเกตไหมครับ แล้วเราก็สามารถจะชาร์จ ยู เอส บี มาต่อพวกมือถือได้ แต่จริงๆ ผมว่ามัน ก็อาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่นะ เพราะเราต้องการให้ได้ระยะทางอะได้ torque เยอะของมอเตอร์ใช่ไหม อยู่ดีเราไปดึงแบตมาใช้มันก็ อาจจะไม่ไม่ค่อยดูโอเคเท่าไหร่นะ แล้วก็ ถ้าดูจะเห็นตรงนี้อีกนะครับ ก็คือตัวเบาะเนี่ยที่เห็นเนี่ยมันเป็นชุดเสริมที่ซื้อมาติดตั้งเข้าไปด้วยนะครับ ผมจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่นะ แต่ว่าโดยรวมนี่ก็จะเห็นว่า มีถาดหลักแหลกหลังด้วย นะครับ ซึ่งแหลกหลังเองเนี่ยก็เอาไว้ขนของได้ แน่นอนครับ มันน้องๆมอเตอร์ไซค์แล้วอ่ะนะ แล้วก็เบาะนั่งผมบอกเลยว่าวันนั้นที่ผมได้ทดสอบเนี่ย มันนั่งสบายมากนะ มันไม่เมื่อยนะ มันนิ่มดีนะครับ ก็ประมาณนั้น ถัดมาเนี่ยก็คือในเรื่องของ ตัวโช้คอัพนะครับ โช้คอัพที่ ใส่เข้ามาเนี่ยเป็น โช้คอัพที่สามารถปรับ ในเรื่องของ rebound ได้ สังเกตไหมตัวตุ่มสีแดงๆตัวนี้ใช้สำหรับในการหมุน rebound นะครับ แล้วก็ถ้าดูดีๆเห็นว่าตรงแกนกระบอกโช้คตัวนี้มันจะมีให้เราปรับค่าของ preload ได้นะครับ preload คืออะไร preload คือการที่เราสามารถจะไขเพื่อปรับ ให้ค่า K หรือค่าความแข็งของสปริงเนี่ยมันเพิ่มขึ้น นะครับพอพอมันเพิ่มขึ้นปั๊บเนี่ย เวลาที่เรา เอ่อมีน้ำหนักเข้าไปกดทับเนี่ยสปริงมันจะสามารถยันได้อยู่ เพราะไม่งั้นมันจะกลายว่า ถ้าตัว preload ที่เราเซตไว้อ่อนเกินไปค่า K น้อยเนี่ย เวลาเรามีน้ำหนักเยอะๆเข้าไปแล้วเจอหลุมเนี่ยแกนโช้คมันจะกระแทกจนกระทั่งมิด แล้วสุดท้ายเดี๋ยวกระบอกโช้คก็จะเสียหายนะครับ จริงๆในกระบอกโช้คด้านในเนี่ยมันถึงตัวนี้เป็นกระบอกโช้คที่เป็นน้ำมัน เวลาที่มีการอัดคืนตัวอัดตัวสปริงเข้ามาเนี่ย เวลาตัวแกนโช้คจะคืนตัวหรือสปริงจะคลายเนี่ย ตัวกระบอกที่มีน้ำมันไฮดรอลิกอยู่ข้างในเนี่ย มันจะมีวาล์วครับในการช่วยชะลอการคืนตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่สปริงถูกกดแล้วคลายตัวออกมันจะไม่กระเด้งทันที นะครับ มันสามารถที่จะปรับไอ้ตรงนี้ได้อย่างที่ผมบอกปรับตัว ปุ่มตรงเนี้ยสีแดงเนี่ยเป็น ตัวหมุนเพื่อจะปรับว่าเราต้องการให้มีการคืนตัวช้าหรือคืนตัวเร็ว นะครับ ถ้ายังนึกภาพไม่ออกผมเอานึกอย่างนี้ ผมว่าเพื่อนๆน่าจะเคยเจอพวกมอเตอร์ไซค์ที่โช้คเสียอย่างพวก รถเล็กๆ บางคันอย่าง Honda Wave อ่ะผมว่าเจอแน่ๆมอเตอร์ไซค์รับจ้างเจอบ่อยมากเลย โช้คเขาไม่ค่อยซ่อมกัน เขาก็จะขี่ไปอย่างนั้นแหละ จะเห็นว่าเวลาที่เขาขี่ไปตามถนนเนี่ย แล้วเราตามหลังเราเห็นเลยว่าไอ้คนนั่งซ้อนเนี่ยมันเด้งตลอดเวลา นึกภาพนะ สปริงมันเด้งตลอดเวลาไม่มีการเด้งแล้วแบบหยุดแล้วเดี๋ยวค่อยๆคืนตัวอะไรเงี้ย ไม่มีนั่นแหละ ตัวนั้นเนี่ยคือไอ้ตัวเขาเรียก น้ำมันโช้คที่อยู่ข้างในตัววาล์วมันเสียแล้ว นะครับ ซึ่ง พวกนั้นมันปรับ rebound ไม่ได้ มันถูกเซตมาตายตัวจากโรงงาน เพราะนั้นเวลาที่เราอยาก เป็นความชอบความสบายของแต่ละคนเนี่ยบางคนชอบให้คืนตัวเร็ว เขาก็จะปรับให้ rebound เนี่ยน้อย นะครับ แต่บางคนชอบให้แบบกระแทกปุ๊บลงนิ่งเลย เขาจะปรับ rebound ให้เยอะ ซึ่งกลายเป็นว่าตัว Dualtron X เนี่ยใส่ตัวโช้คอัพ ที่แบบเดียวกับมอเตอร์ไซค์แบบที่บิ๊กไบค์เขาใช้อ่ะใส่เข้ามาให้เลยอ่ะ นะครับขาดแต่ว่าไม่มี compression นั่นเอง ถ้ามี compression อีกนี่แบบอลังการงานสร้างมากนะสำหรับโช้คอัพ ที่ใส่เข้ามาใน scooter ไฟฟ้านะครับ แต่ว่าแค่นี้ผมว่านี่ก็เหลือเฟือแล้วนะนะครับ ซึ่งเป็นโช้คอัพ <coughs> ที่ ปรับ preload ได้ปรับ rebound ได้ แล้วก็ใส่มาทั้งหน้าและหลังแล้วเป็นโช้คอัพแบบแกนเดี่ยวเพราะฉะนั้นมันจะให้ ความเขาเรียก เวลาเราขี่เข้าโค้งเนี่ย มันจะเหมือนกับพวก มอไซค์ที่เขาเป็นโช้คอัพ swing arm เดี่ยวอะพวกนั้นแหละมันจะเข้าโค้งได้เนียน ไม่ฝืน พวกโช้คอัพคู่จะมีอาการดื้อๆนิดๆอะไรประมาณนั้นนะครับ ถัดมาก็คือตัวของล้อครับ <coughs> ล้อยาง เอามาเอาที่ตัวบังโคลนก่อนแล้วกัน ถามว่าจำเป็นไหมบอกเลยจำเป็นครับ ขี่ไปโดนน้ำเนี่ยมันดีด เพราะฉะนั้นเนี่ยบังโคลนเนี่ยเป็นเรื่องจำเป็นมากๆในถนนบ้านเราเนี่ยฝนมันตกอะถูกไหม นะครับ ส่วน ถัดมาอีกคืออะไรยางครับ ยางเป็นขนาด สิบสาม นิ้ว บอกเลยใหญ่มาก นะครับ ถามว่าใหญ่แค่ไหน ก็โหมันมันมันมีผลนะ เวลาที่ขนาดยางขนาด สิบสาม นิ้ววิ่งผ่านไปพวกหลุมหรือบ่ออะไรพวกนี้ มันจะสามารถผ่านอุปสรรคไปได้มากกว่าพวกยางเล็กนะครับ เพราะฉะนั้น <coughs> พอยางใหญ่ข้อได้เปรียบอีกคืออะไร เวลามันผ่านหลุมผ่านบ่ออะไรพวกนี้ การซับแรงสั่นสะเทือนเนี่ยมันจะซับได้มากกว่า มันจะไม่กระเทือนเหมือนพวกรถล้อเล็กๆอ่ะ นึกภาพขี่ scooter ล้อเล็กๆอะครับ เวลามันมันไปขี่บนฟุตบาทบ้านเราอ่ะ พวกอิฐตัวหนอนอ่ะ โอ้โห สะเทือนยันตับไตไส้พุง นั่นแหละครับ อารมณ์เดียวกัน แต่ Duatron X เนี่ยให้มากกว่านั้นอีกคือ ให้หน้ายางกว้างขนาด ห้า นิ้ว ซึ่งใหญ่มากนะ อย่างที่ผมบอกมันคล้ายๆน้องโกคาร์เลยเนี่ย ยางใหญ่มาก ถามว่าดียังไงครับ ไอ้ยางหน้ากว้าง ห้า นิ้วนี้ต้องบอกก่อน หน้ากว้าง ห้า นิ้วนี่ไม่ใช่หน้ากว้างนิดเดียวนะ เยอะเลย คือ Duatron X เป็น scooter ไฟฟ้าที่ความความเร็วได้เยอะมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย ในเรื่องของการทรงตัว ในเรื่องของระยะเบรก ในเรื่องของการเกาะถนนมันเป็นสิ่งจำเป็นครับ ในสเปคเลยให้มาถึงหน้ากว้าง ห้า นิ้ว ซึ่งเยอะจริงๆนะครับ หมดแค่นั้นไหม ยังครับ <coughs> ตัวยางที่ให้มาเนี่ย เป็นยางที่เขาเรียกว่าเป็นยาง tubeless ครับ เดี๋ยวผมหาก่อน tubeless อยู่ตรงไหนเนี่ย เป็นยาง tubeless ครับ ซึ่งเดี๋ยวจะให้ดูอีกทีแล้วกัน เดี๋ยวผมค่อยดูให้เปิดให้ดูนะ เห็นไหมอ่าเนี่ยนี่ tubeless เห็นไหมครับ ตีลังกานิดนึง เป็นยาง tubeless ถามว่ายาง tubeless คืออะไร เป็นยางที่ไม่มียางใน เป็นยางที่ไม่มียางใน ถามว่าไม่มียางในมันดียังไง นึกภาพก่อน ปกติเนี่ยเวลาที่เราขี่ scooter ไปหรือพวกมอเตอร์ไซค์ที่มียางใน ถูกไหมครับ ที่เห็นนี้คือยางนอกแล้วจะมียางใน เวลาเราไปเจอพวกตะปูตามหนามตำเนี่ย ทันทีที่โดนปุ๊บมันรั่วเลย พวกนั้นเนี่ยเป็นพวกมียางใน เพราะฉะนั้นเวลาที่เราทำความเร็วสูงๆแล้วเราเผลอ อย่าเรียกว่าเผลอดิ มันเป็นอุบัติเหตุ เหยียบเข้าไปพวกตะปูหรือหนามอย่างเงี้ย <coughs> สิ่งที่เจอแน่ๆเลยคือยางมันแบนอย่างรวดเร็ว มันเสียการทรงตัวครับ เพราะฉะนั้นพวกรถยนต์เนี่ยที่ใช้กันทุกวันนี้ หรือว่าพวกบิ๊กไบค์หรือว่าพวกมอเตอร์ไซค์ในยุคใหม่ๆเนี่ยเขาจะเป็นยาง tubeless กันหมดแล้ว หรือแม้กระทั่งวงการจักรยานเดี๋ยวนี้ก็ยาง tubeless แล้วนะครับ ถามว่า tubeless ดียังไงอีก เวลาที่มันเกิดการตำของตัวยางเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นเวลาตะปูตำหนามตำเนี่ย มันทะลุแล้วเนี่ย มันไม่ได้รั่วทันทีนะครับ มันจะค่อยๆซึมออกผ่านไอ้ตะปูที่เสียบอยู่เนี่ย เพราะฉะนั้นเวลาที่มันตำไปแล้ว อย่าถอดออกนะครับ ให้คาไว้งั้นแหละ ขี่บดไปเลย แล้วไปหาที่เปลี่ยน ที่เปลี่ยน เปลี่ยนอะไรครับ นึกภาพต่อ เปลี่ยนในที่นี้ไม่ได้เปลี่ยนยางนะ แต่เป็นการใช้อุปกรณ์ที่เขาเรียกว่าตัวแทงตัวหนอน เป็นการแทงไหมอ่ะ มันจะเป็นเส้นยางเส้นไหม แทงทะลุตัวยางเข้าไปเลย แล้วก็ดึงออก มันก็จะกลายเป็นว่าเหมือนเราอุดรูรั่วของตัวยางเข้าไป เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเกิดปัญหาจริงๆยางรั่วเนี่ย เราสามารถที่จะอุดไอ้ตัวหนอนที่ว่าเนี่ยได้เลย เราไม่ต้องมานั่งถอดล้อ นึกภาพเดี๋ยวพอคุณมียางในอ่ะ คุณจะปะยังไง มันก็ต้องถอดล้อถูกไหมครับ หรือพอบางคนก็จะให้เหตุผลว่าไม่ใช้น้ำยากันซึมล่ะ น้ำยาพวกกันซึมกันรั่ว ใช้ได้ครับ ผมบอกเลยใช้ได้ แต่น้ำยากันซึมกันรั่วพวกนั้นน่ะมันมีอายุ ปีสองปีคุณก็ต้องเปลี่ยน ถามว่าแล้วถ้าคุณไม่รั่วเลยตลอดการใช้งาน คุณก็ต้องเปลี่ยนอยู่ดีถูกปะหรือแม้กระทั่ง มีอายุ อายุที่ว่าคืออะไร คุณต้องหมั่นเติม เพราะน้ำยาพวกนี้มันจะค่อยๆแห้งไป งั้นพอถึงจุดจุดหนึ่งอาจจะเช่น สามเดือนหกเดือนคุณต้องหมั่นเติมไง มานั่งไขแล้วก็เติมเข้าไป และอีกอย่างหนึ่งผมบอกเลยนะประสบการณ์ที่ผมเคยใช้น้ำยาพวก เอ่อกันซึมพวกนี้ เวลาเราเติมลมเติมวาล์วเข้าไปเนี่ย บางทีมันกระเด็นออกมาครับ แล้วมันเลอะเทอะ นั่นแหละคือเหตุผลหนึ่งที่ผมบอกเลยว่า เฮ้ย วันนี้ scooter ไฟฟ้าเนี่ย ใส่ยาง tubeless มาให้นี่ผมเซอร์ไพรส์มากเลยนะ อันนี้บอกเลยว่ามันสุดจริงๆนะครับ ส่วนตัวมอเตอร์เนี่ยก็เป็นเป็นตัวมอเตอร์ที่เป็นแบบ high torque เยอะมากเลยนะ ทั้งสองตัว maximum ผมจำไม่ได้รู้สึกจะหก หกพันกว่าวัตต์ นั่นเป็น maximum นะครับ เพราะว่ามันมันเป็นค่า maximum ของตัวมอเตอร์สองตัวทำงานร่วมกันเวลาเราเปิด นะครับ เพราะฉะนั้นมันเท่ากับว่ามันมันสามารถจะฉุดกระชากเราออกไปได้ นี่ผมบอกเหมือนกระชากวิญญาณออกไปเลยอ่ะ อันนี้แรงมากนะครับ แล้วก็ถ้าดูต่ออีกจะเห็นมีอะไรอีก มีไฟท้ายเห็นไหมไฟท้าย ไฟเลี้ยวเนี่ยด้านบนเป็นไฟเลี้ยว นะครับ แล้วก็ตัวพักเท้าเนี่ยเวลาที่เราแบบ ออกตัวแรงๆเนี่ย ผมบอกเลยตัวนี้จำเป็น เพราะว่าเวลาเราออกตัวแรงๆเนี่ย ตัวเราจะถอยไปข้างหลัง มันต้องมีที่ยัน นะครับ บอกเลยว่าช่วยได้ วันที่ผมขี่แล้วผมกดแรงๆเนี่ยผมก็ต้องพักไอ้ตรงนี้แหละ เพราะไม่งั้นตัวผมก็จะปลิวเหมือนกันไปไม่รอดนะครับ ถัดมามาดูที่ ตัวล้อหน้าบ้างนะครับ ล้อหน้าก็มีโช้คอย่างที่ผมบอกนี่เหมือนกันโช้คอัพตัวนี้ก็เป็นโช้คแบบเดียวกับตัวข้างหลังนั่นแหละ สามารถปรับ ตัว preload ได้นะครับ ปรับตัว rebound ได้นะครับ ได้ด้วย เพราะนั้นก็ ก็ต้องปรับให้มันสมดุลกันนะครับ ด้านหน้ามีไฟส่องสว่างด้านล่างด้วย สังเกตดูนะ ด้านบนก็มีแล้วถูกไหมด้านล่างก็มี ส่วนของระบบเบรกครับ เป็นระบบเบรกแบบที่เขาเรียกว่าเป็นระบบเบรกแบบน้ำมัน ของยี่ห้อนัทนะครับ ก็เป็นไฮดรอลิกเบรกสอง สองปั๊ม นะครับ ก็คือมีแม่ปั๊มเบรกสองตัว มันก็จะปั๊ม ซ้ายขวาบีบตรงๆเข้าไปตัวก้านเบรกไอตัวแผ่นดิสเบรก เพราะนั้นมันจะให้กำลังการเบรกที่ดีมากๆนะครับ ก็ถือว่า เป็นยี่ห้อที่เป็นยี่ห้อที่วงการจักรยานก็ใช้เหมือนกันนะครับ ถ้าอยากจะอัปเกรดแบบ scooter ยี่ห้ออื่นอยากจะทำอะไรเงี้ย ถามว่าทำได้ไหมเปลี่ยนเป็น scooter เป็นตัวปั๊มเบรกน้ำมันแม่ปั๊มเบรกน้ำมันได้ครับ ราคาก็อยู่ประมาณตั้งแต่พันกว่าบาทยัน สองพัน กว่าบาทนะครับ ก็แล้วแต่จะหามาใช้ นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ผมบอกเลยว่ามันดีมากๆ ก็ตรงที่ว่ามันมีระบบที่เขาเรียกว่า เอ บี เอส ตัวมอเตอร์เนี่ยที่เห็นอยู่เนี่ยมันจะมีการ ฉุดรั้งความเร็วเหมือนมีการเบรกอะของตัวมอเตอร์นะครับ ที่สามารถจะทำให้ ความเร็วชะลอลงนะครับ แล้วก็ไม่ได้แบบล็อกตายตัวเลย เพราะฉะนั้นถ้ามันล็อกตายตัวมันจะเจอปัญหาว่า เหมือนล้อล็อกอะแล้วพอล็อกปุ๊บมันจะปัด เวลาเราเจอถนนลื่น ซึ่งอันนี้บอกเลยว่าน่าสนใจมากๆกับการออกแบบในลักษณะของการทำที่ถ้าผมจะเรียกนะผมเรียกมันเป็น อี เอ บี เอส นะครับ ก็จะประมาณนั้นแล้วสังเกตดูนะมันมีระบบระบายความร้อนตรงนี้ด้วยนะเห็นไหมมี sink เห็นไหมที่ตัวปั๊มเบรกเนี่ย เพราะเวลาที่เรากดเบรกนานๆมันร้อนไงมันก็ต้องระบายความร้อนของตัวน้ำมันเบรกออกไม่งั้นเดี๋ยวมันจะกลายเบรก fade นะครับ ประมาณนั้น นี่ก็เป็นตัวล้อหน้านะครับที่ <coughs> มีระบบดิสเบรกเข้ามาด้วยล้อหลังก็ดิสเบรกนะนะครับ แล้วก็ นี่ ตัวด้านหน้าบ้างล่ะ ตัว handlebar handlebar เนี่ยครับก็เท่าที่ผมได้ลองนะ ผมว่ามันขี่สบายมากทำไมมันถึงสบายเนี่ยครับ grip ของตัวด้ามจับตัวแฮนด์จับเนี่ยมันมาประคองตรงอุ้งมือพอดี นะครับ ถ้าใครเคยเล่นจักรยานมาก่อนเนี่ยหรือขี่จักรยานแบบพวก touring เนี่ยบอกเลยว่า คุณต้องมีอันเนี้ยมันจะพักมือคุณให้คุณไม่เมื่อยนะครับ ก็ เท่าที่ผมเห็น Speedway ก็มีเหมือนกันนะครับ ก็จะคล้ายๆกัน ส่วนตัวปั๊มปั๊มเบรกตัวก้ามเบรกข้างหน้าที่เห็นอยู่ก็เหมือนกับตัวแม่ปั๊มเบรกด้านล่างเมื่อกี้นี้ของนัทเหมือนกันนะครับ เป็น แบบระบบน้ำมันไงเวลาที่เราจะไล่น้ำมันเราจะมาไล่ตรงนี้นะครับถ้าเพราะพวกเบรกน้ำมันเนี่ยมันต้องมีการ maintenance เรื่องของน้ำมันเบรกเหมือนกันนะครับ มาที่ตรงนี้ต่อบ้างอ่าชุดของ เรือนไมล์นะครับ ก็ตามยี่ห้อแหละมินิมอเตอร์แน่นอนงั้นใครที่เล่นพวก Dualtron หรือว่าบางยี่ห้อตอนนี้เริ่มเอามินิมอเตอร์มาใส่เนี่ยก็จะ config ได้คล้ายๆกันไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะครับ แต่สิ่งที่ผมรู้สึกว่ามันโอเคมากๆเลยนะมันมี fingerprint ด้วยนะเดี๋ยวนี้ ถ้าไม่ใช่เจ้าของเครื่องก็ เปิด ให้รถวิ่งออกไปเนี่ยไม่ได้นะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่ามัน add ได้กี่คนนะนะ แล้วก็ ตัว dashboard ที่อยู่ข้างหน้าอีกนะครับ จะเห็นว่ามันมี ตัวเหมือนเป็น rack ให้เราสามารถยึดติดอุปกรณ์อย่างอื่นเพิ่มเติมได้ ซึ่งผมเข้าใจว่า คนออกแบบออกแบบมาดีนะ เพราะว่าตัว ตัวหน้า handlebar ตัวนี้มันไม่มีจุดที่เราจะยึดอุปกรณ์เสริมอะไรเพิ่มเติมได้ วงการจักรยานจะรู้ดี มันจะต้องมี handlebar เพื่อเราสามารถจะอุปกรณ์มายึดได้ เช่นเป็นไมค์เป็นไฟ เป็นอุปกรณ์นู่นนี่นั่น นะครับ อันนี้เขาก็ดีไซน์มาเพื่อเราสามารถยึดได้นะครับ แล้วก็ถ้าสังเกตเห็นจะเห็นว่ามีไฟ แอล อี ดี ที่เป็น แอล ซี ดี แสดงอยู่ สอง อันด้วยกันเนี่ย ตอนแรกผมสงสัยเหมือนกันว่านี่คืออะไร เพราะจริงๆมันน่าจะมีแบตเตอรี่ แค่ชุดเดียว ปรากฏว่ามี สอง ชุดนะครับ ก็คืออย่างที่ผมบอกตอนแรกแหละ ชุดหนึ่งเป็นของตัวระบบ controller แล้วก็พวกระบบไฟส่องสว่างอะไรพวกนี้เขาก็จะใช้ในส่วนของแบตเตอรี่ชุดหนึ่ง แล้วก็อีกชุดหนึ่ง เป็นแบตเตอรี่ที่ ใช้ในการขับเคลื่อนมอเตอร์จริงๆนะครับงั้นตรงนี้จะเห็นเลยว่ามีสองชุดด้วยกัน เอ่อตรงตรงก้านคอของตัวเครื่องเนี่ยเป็นที่อยู่ของแบตเตอรี่ชุดหนึ่งผมจำไม่ได้ว่าเจ็ดแอมป์หรือแปดแอมป์นะครับ กับ อีกชุดหนึ่งที่เป็นชุดใหญ่เลยเป็นเป็นแบตเตอรี่ขนาดสี่สิบเก้าแอมป์หกสิบโวลต์หรือไงเนี่ยอยู่ที่ด้านล่างของตัวเครื่องนะครับแต่เห็นเป็นหกสิบสามนี้ไม่ต้องแปลกใจแสดงว่าแบตมันเต็มนั่นแหละนะครับประมาณนั้น ต่อครับ อ่า ทีนี้ นี่นะมาดูด้านหน้าชัดๆนี่หล่อทีเดียวนะครับ ตามที่เห็น อันนี้ดูไปแล้วนะเมื่อกี้เนาะ ผมให้ดูอันนี้ต่อ ทีนี้ตอนแรกเนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันมีสวิตช์ควบคุมอะไรบ้างเนี่ยผมส่องให้ดูชัดๆเลยมันสามารถที่จะเปิดปิดไฟหน้าได้ไอ้ไฟหน้าที่ว่าก็คือไอ้ไฟดวงเนี้ย ดวงที่เห็นเนี่ยแหละเนี่ยนะครับซึ่งสว่างมากๆนะครับ กับการมีอะไรอีกมีแตรด้วยครับ มีแตรนะนะมีไฟเลี้ยวโอ้โหใจคอ น้องๆมอเตอร์ไซค์ที่ผมบอกกันแหละนะครับซึ่งเวลาที่เราขี่ออกไปบนถนนเนี่ยมันจำเป็นจริงๆไม่ใช่ว่าคุณมานั่งโบกไม้โบกมือมันบางทีแบบ พอเราแบบกางมือออกไปแล้วบางทีมันเสียสมดุลไง งั้นถ้าเราสามารถจะ control ตรงนี้ได้ดีมากนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมเห็นตัว Speedway ก็มีเหมือนกันซึ่งเออมันตอบโจทย์อะมันไม่ต้องไปนั่งหาอะไรเพิ่มแล้วผมลืมบอกไปอย่างหนึ่ง นะครับตัว ตัว ปั๊มเบรกหรือน้ำมันเบรกที่ใส่เข้าไปกับชุดนี้เขาเรียกว่าเป็น mineral oil นะครับ หมายความถึงอะไร mineral oil ดียังไงมันไม่กัดสีครับถ้าเราพลาดไปโดนชิ้นส่วนของโลหะอะไรอย่างเงี้ยมันไม่กัดสี นะครับแต่แน่นอนราคามันแพงกว่าน้ำมันเบรกธรรมดานะครับก็ถือว่าเออเขาให้ของดีมานะ นะครับ อันนี้ผมถ่ายให้ดูชัดๆประมาณนี้ นี่ก็ชัดๆเหมือนกันนะครับไมค์อย่างที่เห็นเนี่ย ตอนนี้อย่างที่เห็นตอนที่ไปเทสเนี่ยไมค์ บอกอยู่ว่าแบตเตอรี่ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เซตไว้ความแรงนี่ก็จัดเต็มอยู่แล้วนะระดับสามเนาะ นะครับก็ตามนี้เลยใครที่เคยใช้ Dualtron อยู่แล้วนะ ก็น่าจะคุ้น นะครับหลักๆเนี่ยประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันต่อครับ
แรงมาก ไม่ติดรถ ไม่ติดรถเจ็ดสิบเจ็ด แปดสิบ แปดสิบสามแปดสิบหก แปดสิบเจ็ดแปดสิบแปด แปดสิบเก้า เก้าสิบ เก้าสิบเอ็ดไหม เก้าสิบเอ็ดพอแล้วครับ โอ้โห เป็นไงครับโอ้โห Speedway ห้าคือหายไปเลยครับ กับความเร็ว เก้าสิบเอ็ด เร็วจริง มอเตอร์ไซค์อายครับ นี่เนินครับนี่เนินครับจำนิดนึงครับโอ้โห Dualtron X นี่บ้าพลังมากครับ กดเป็นมากดเป็นมา โอ้ สุดยอด นี่ถึงขนาดแบบ ต้องเอาตัวฝืนนะเพราะว่ามอเตอร์มันดึงอ่ะ เอาขาฝืนตัวเก้าอี้ไว้อ่ะเพราะมอเตอร์ดึงดึงแรงมาก โอ้โหดึงจนแบบหงายหลังไว้ข้างหลังอ่ะ โอ้โห แรงจริงครับ Dualtron X ผมยอม โอ้ไม่กล้าใส่โค้งแรงครับกลัวเหลือเกินมันแรงอ่ะ <laughs> กลัวครับ เออกลัวทั้งล้มกลัวทั้งต้องไปจ่ายเขาครับ กับราคา Dualtron X ราคาแสนเจ็ด ขอบคุณคุณแบงค์นะครับของ e-Build Thailand เหม่งจ๋าย ที่วันนี้ให้ ให้เกียรติผมนะมาทดลองตัว Dualtron X นะครับที่ ขอบอกเลยว่าประทับใจมากแรงจริงครับ สมคำเล่าลือ น้อยโอกาสที่จะได้ลองนะเพราะว่า scooter ราคาแสนเจ็ดเนี่ยเอามาวิ่งกันบนถนนเนี่ย น่าจะหาคน ที่แบบ ใจถึงมาให้ลองอ่ะยากอ่ะจริงๆได้ยินเสียงนะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเลยอ่ะคิดดูดิ แถมแบบ <laughs> ได้ลองไกลๆด้วยอ่ะ นะครับ ก็ แรงจริงครับ แรงจนแบบว่าต้องเกร็งมือช่วยอ่ะเพราะว่า มันดึงมากอ่ะ โอ้โห สุดยอด คือขอบอกรถอายครับรถอายครับนี่ครับโอ้โหเป็นไงครับ แม่งพุ่งครับ พุ่งครับ พุ่งโหดมาก แรงจริงแรงจริงแรงจริง ขอบอกโอ้โหนี่ผม นี่ผมต้องไอ้นี่นะ ต้องดึงไว้นะ ทำที่ยึดมาให้ท่านหลังเนี่ยคือรู้เลยว่าทำเพราะอะไรนะครับ ทำเพราะว่ามันแรงจริงๆไอ้แป้นด้านหลังเนี่ย สมคำเล่าลือครับ นี่โม้มาตลอดทางเลยนะแทบจะเรียกว่าไม่หยุดพูดเลยนะเนี่ย ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะครับแล้วก็ ใกล้ถึงแล้ว ยังไงถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์นะครับเป็นไปได้กด subscribe ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปแล้วก็ถ้าเพื่อนกด subscribe เพื่อนก็จะทราบกดกระดิ่งนะก็จะรู้ว่าผมมีการอัปเดตคลิปละ วันนี้ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคุณแบงค์ของ e-Build Thailand นะครับตรงเหม่งจ๋าย ฝากไว้ด้วยครับอีกร้านหนึ่งครับที่ขาย scooter เยอะมากครับวันนี้ไปแล้วครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ